อันนี้เราจะ เดินไปเก็บมะนาวหลังบ้านสแตม นี่เราปลูกผักใส่ท่อนะคะ มีแมงลักนะคะ มีตะไคร้ เอาหูมะนาวเยอะมาก ต้นหอม อันนี้น่าจะเป็นต้นขมิ้นนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ ปลูกใส่ท่อนะคะ อันนี้ ผักแพรว โอ้มีขิงด้วยแม่ อันนี้มีขิงด้วยนะคะ And we have ginger. So this is how they grow home vegetables in the village. We using like a pipe drain thingy. We have a lot of lemon. Actually lime, sorry. มะนาวเยอะมาก อันนี้ที่มันร่วงก็ใช้ได้นะแม่เอาไปล้างเอา เออ เราเอาไปต้ม เนี่ย แม่ปลูกกี่ต้นเนี่ยประมาณ10-20ต้น เยอะมาก ดกคัก เอาไปกินลำไยเหรอ อันนี้ ลูกดกอีหลีวะแม่ เก็บมะเขือ หืม
มีบักลำไย5ลูก8ลูกไหม
หืม มะนาว สวนหลังบ้าน ลำไยหนูจะขึ้นยังไง
เดี๋ยวบักลำไยอ่ะ
มันยังไม่สุก
เจ้าไม่เห็นสิ
เห็นยูลำไยมันยังไม่สุก นี่ลำไยเราก็มีกำลังออกลูก ไปเก็บไอ้นี่ดิ เก็บมะเขือ
จะปองเห็นไหม
หนาดูคักอีหลี ไปเบิ่งบักมี่แล้วค่ะเดี๋ยวเห็นบ่
บักมี่อันนี้สวนหลังบ้านเรา แม่ตัดมะม่วงออกเสียดายเลย มันไม่เป็นลูก นี่ไงมะม่วงหญ้าเป็นบ้าตัดออกหมดเลย หญ้าตัดทิ้งหมดแล้ว
ไหนมาช่วยไหนมะม่วง
นี่ไงตอมันอะ นี่มะม่วงตัดออกกี่ต้นแม่3ต้น
คุณยังไง
อันนี้บักมีพันธุ์หยังฮู้ปะ
บ่ฮู้มันน้อยใหญ่หัวกระดาน
อ๋อที่ไอเขามารับน้ำเจ้าไปหมดนะ
มันก็หัน
ปล่อยให้มันต้นใหญ่ๆเลยมันจะได้ดกๆ
นี่แหละแต่สมัยเป็นเกิดอยู่ที่มันเป็นดีแล้วก็นี่แหละพันนี่ พันเตี้ยเยอะแยะลง
ขนุน ภาษาอีสาน
อันนี้พันอะไร
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
บักมี่
บักมี่ <laughs> In English they call jackfruit. So this is jackfruit from our garden.
เอาด้วยถ้ามันไม่แข็ง
ไงนะเสียงอะไร โอ้ย อย่าไปตี